To all my lost boys. Shout to all my lost boys.
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island of Survival ทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เห็นหน้าจอผมตอนนี้ <laughs> คือ มันมีของใหม่มามีอัปเดตใหม่นะทุกคนมีของอะไรใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะอะ แต่ เหมือนจะยังหลุดเหมือนเดิมนะยังเด้งเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะทุกคนเรื่องนี้ ก็ตามคาดนะครับแต่ว่าหลักๆวันนี้นะครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับโดรนนะครับทุกคนเพราะว่าผมซื้อโดรนมาแล้ว ผมก็จะมาอยากให้เพื่อนๆดูว่าแบบ ตอนนี้โดรนมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมซื้อมาแล้วมันควรจะซื้อไหมหรืออย่าไปซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจจริงๆมันมีอัปเดตอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าผมจะพูดแค่เฉพาะส่วนของโดรนอย่างเดียววันนี้นะ จะได้ไม่ไปไกลเพราะว่ามันเยอะปืนส่วนแบบปืนเข้าใหม่อะไรพวกนี้ผมยังไม่พูดนะส่วนแล้วก็อีกอย่างคือบอร์ดผมก็ยังไม่พูดเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อนะทุกคนผมชั่งน้ำหนักอยู่แล้วมัน อย่าเพิ่งซื้อดีกว่าทั้งแพงทั้งยังไม่มีอะไรใหม่นะครับโอเคงั้นเรามาดูเรื่องของโดรนกันก่อนแล้วกันเนาะ เห็นเขาบอกว่าโดรนเนี่ยตอนนี้นะครับก็เหมือนเครื่องร่อนครับคือ เราจะสามารถสร้างมันได้ที่เลเวล5นะครับทุกคนถึงจะ craft ได้นะไอโดรนตัวนี้นะแล้วก็ โดรนเนี่ยเวลาเราใช้อะตัวเราก็จะแบบเหมือนกางสมุดไว้อะอยู่กับที่นิ่งๆนะแล้วก็ไปบังคับโดรนแทนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โดรนสามารถ ใส่ลูกกระสุน สีฟ้าครับลูก5นะครับทุกคน ลูกสีฟ้าใส่ได้สูงสุด100นัดนะแล้วก็ยิงได้แล้วก็ต้องใส่น้ำมันด้วยใส่ได้สูงสุด1,000ก็เรื่องกินน้ำมันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบกันข้างในอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้เอาคร่าวๆก่อน ก็สามารถบินห่างจากตัวเราได้อะ100เมตร แล้วก็30เมตรสูงขึ้นนะครับทุกคน ประมาณนั้นนะเท่าที่ผมอ่านนะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น <laughs> ประมาณห่างได้100สูงขึ้นได้30ประมาณนี้นะก็อาจจะเอาไว้เฝ้าบ้านเฝ้าอะไรได้นะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนคร่าวๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเดี๋ยวผมจะอธิบาย <laughs> ที่ผมพลาดก่อนแล้วกันนะทุกคนคือตอนนี้ทุกคน ผมจะบอกว่าปกติแล้วอะเวลาเราซื้อคูปองส่วนลดมาใช่ป่ะแล้วเราเวลาจะซื้ออะไรอะเนี่ยเวลาผมจะซื้ออะไรอะมันจะมีให้ติ๊กเลือกคูปองที่เราจะเอาอะ แล้วก็มันก็จะบอกส่วนลด ขึ้นไปอีกสมมุติว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันลด 30% ใช่ไหมทุกคนผมมีคูปอง 20% เนี่ยมันก็จะมีให้ติ๊กไว้ก่อนหน้านี้ผมจำได้ผมทำบ่อยทีนี้ มันหายไปอ่ะทุกคนผมก็เลยงงๆนะผมก็ ถ้ามันหายไปไหนวะผมเลยลองไปกดตรงซื้อดูอ่ะประเด็นคือคูปองมันดันถึงไง พอคูปองมันถึงปุ๊บมันก็คือซื้อไปเลยไปซื้อโดรนไปเลยอ่ะผมก็เลย ได้โดรนมาเลยนะโดยงงๆนะทุกคน ประมาณนี้นะไหนๆผมได้มาแล้วผมก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูต่อเลยละกันมันจะได้ไม่เสียโอกาสอ่ะซื้อมาแล้วก็นะประมาณ800กว่า ประมาณนั้นนะทุกคนผมเจ็บมาแล้วไงทุกคนก็ถ้าเผื่อทุกคนไม่อยากซื้อมาดูผมก่อนก็ได้ไง แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดเห็นไหมมีสเก็ตบอร์ดด้วยเห็นป่ะทุกคนสเก็ตบอร์ดเนี่ยผมเท่าที่ผมไปดูใน คนอื่นเล่นมานะก็มันจะเหมือนเครื่องร่อนนะทุกคนคล้ายๆเหมือนเครื่องร่อนทุกประการเลยนะแค่เปลี่ยนจากแบบ โหนเป็นยืนบนบอร์ดแทนอ่ะ แล้วก็ อาจจะเร็วกว่าอันนี้ผมไม่ confirm แล้วกันอาจจะเร็วกว่าเครื่องร่อนหรืออาจจะเท่ากันก็ได้ แต่ที่แน่ๆที่ผมคิดว่ามันอาจจะทำได้แล้วมันทำไม่ได้ก็คือผมนึกว่ามันจะอยู่บนบอร์ดแล้วมันแบบมือมันว่างไงผมมือว่างมันก็ควักปืนยิงอะไรอย่างเงี้ยสรุปคือมันทำไม่ได้นะทุกคนมันก็คือร่อนอ่ะ มันไม่สามารถยิงได้อะไรได้ก็ ผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นประโยชน์มันคงน้อยอ่ะแต่ถ้ามันยิงได้จริงก็โกงเกินอ่ะทุกคน มันก็กลายเป็นแบบ pay to win 100% อ่ะ แบบ โอ้โหต้องซื้อเพื่อกระโดดยิงกันอ่ะแต่ว่าเนี่ยไม่มันยิงไม่ได้มันก็คือเป็นเรื่องดีไปนะทุกคนผมคิดอย่างนี้แล้วกัน ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคือมันไม่ควรเอาเข้ามาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปไอ้บอร์ดเนี่ย แต่ไหนๆเอาเข้ามาแล้วมันยิงไม่ได้ก็โอเคถือว่ารับกันได้ <laughs> เอามาล่อนเท่ๆกันไปก็โอเคครับทุกคน อย่างนั้นกลับมาที่เรื่องของเราต่อนะครับก็คือเรื่องของโดรนนะกันเดี๋ยวผมจะลองหาสักเซิร์ฟหนึ่งเพื่อที่จะ ทำการทดสอบโดรนให้ทุกคนดูแล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยแล้วกันโอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมไปครับ ตัวโดรนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะทดสอบผมให้ดูก่อนว่ามันใช้อะไรคราฟบ้างนะมันก็ใช้เนี่ยเหล็กไฮ50ใช้ ท่อ6ใช้สปริง5นะครับแล้วก็ใช้ อะไรชิปอีก10มันก็ดูเปลืองกว่าเครื่องร่อนนะผมว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันครับผม ก็คิดว่าเปลืองอยู่เหมือนกันอะถ้ามันพังง่ายก็ยิ่งเปลืองเข้าไปใหญ่นะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเนี่ยมาดูนะครับมันจะใส่ลูกปืนได้100นัดกับน้ำมันได้1,000นะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ ก็ ผมว่าเอาไว้เก็บน้ำมันอะไรก็ได้อะเก็บลูกปืนไว้ก็ได้มันติดตัวไปได้ไงมันเป็นเวลาเราค้ามามันจะเป็นของผูกมัดอะมันจะไม่สามารถให้คนอื่นได้นะ ก็เหมือนเครื่องร่อนเลยครับทุกคน โอเคมาตอนนี้ผมเดี๋ยวผมจะลองนะตอนนี้เวลาจะกางโดรนอะมันนั่งไม่ได้นะทุกคนไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะมันต้องยืนอะเนี่ยต้องอย่างเงี้ย พอยืนแล้วก็เข้าโดรนได้อย่างงี้นะทุกคนโดรนก็จะบังคับ อารมณ์นี้แหละเสียงยังกะฮอผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วก็ยิงได้อย่างงี้ เข้าไปยิงได้แต่เก็บของไม่ได้นะทุกคนยิงได้อย่างเดียวแล้วก็มันจะมีมุมเปลี่ยนเป็นมุมมองแบบเหมือน first person อะเนี่ยอย่างเงี้ย เข้าไปได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็ค่าความทนทานของมันนะมันจะลดตามเวลาที่เราใช้อ่ะ มันไม่ใช่เหมือนแบบมันไม่ใช่เหมือนรถยนต์ที่เราแบบใช้ไปแล้วมันก็อยู่ตลอดนะมันก็ต้องยิ่งใช้ยิ่งพังเหมือนเครื่องร่อนเลย แล้วก็น่าจะโดนยิงพังได้ด้วยนะเอาติดประตูเข้าไม่ได้ ก็ประมาณนี้ทุกคนสามารถบินไปดูนู่นดูนี่แต่ตัวเราอยู่ตรงนี้ได้นะ เอาไว้สอดแนมผมว่าหลักๆเลยถ้าจะเอาไว้ฆ่าใครผมว่าคงยาก แต่ก็ไม่แน่นะแบบว่าบินแอบเข้าบ้านไปยิงคนนอนอะไรเงี้ย <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนออกก็กดค้างทางขวาบน โอเคต่อไปผมจะลองยิงผีให้ดูนะทุกคน ว่าให้ดูว่ามันเบาแค่ไหนอ่ะ ปกติผีนี่เอา M4 ยิงกัน ไม่เกิน3นัดตายนะ นี่ผมเอาโดรนยิงให้ดูนะ2นัดละอ่ะ3นัด4นัด5นัด6นัด7นัด8แล้วนะ9นัดกว่าจะตายทุกคนคิดดูแล้วกัน ว่ามันเบาแค่ไหน ลองยิงตัวเองเนี่ยยิงหัวนัดหนึ่งก็ประมาณ10กว่าเองอะ นี่ขนาดเนี่ยยิงขาก็10กว่านี่ขนาดผมตัวเปล่าๆนะไม่ได้ใส่เกราะอะไรเลยอะคือใส่เกราะนี่คือแบบเบามากอะ ยิงตัวเปล่าก็อาจจะพอตายอยู่แต่ก็ คิดเอาก็น่าจะยิงแบบขนาดตัวเปล่าๆน่าจะยิงแบบ5 6 7นัดอะกว่าจะตายอะผมคิดว่า มีเกราะนี่แล้วมันใส่ได้แค่100นัดเอง ผมว่าฆ่าใครไม่ค่อยได้หรอกอย่าไปหวังตรงนั้นเลยนะทุกคน ถ้าถามผมนะ หวังเรื่องไปสอดแนมดูคนบินดูอะไรอย่างงี้มากกว่าผมคิดว่า สำหรับโดรนนะ ผมก็พลาดซื้อมาแล้วอ่ะไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็เล่นนะทุกคน <laughs> จริงๆไม่ได้คิดจะซื้อขนาดนั้นนะเอาตรงๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไหนๆก็ซื้อมาแล้วผมก็ชอบเล่นเกมนี้อยู่แล้วอ่ะ ก็เป็น FC เป็นคนเล่นเกมเนี้ย ผมก็ซื้อไหมก็ ถามว่าดีไหมก็คง ไม่ดีเท่าไหร่นะถ้าถามผมนะ ผมคงไม่ได้ใช้เท่าไหร่ผมไม่ใช่สายการบ้านไง แต่มีไว้เท่อะมีไว้โชว์มีไว้โชว์อย่างเงี้ยได้อยู่ มีไว้หล่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะทุกคนเนี่ยน้ำมันก็เสียไปประมาณแบบ200กว่าที่เราใช้กันไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลยอะ ก็ไม่นานมากนะหมดไป200อ่ะมันก็ค่อนข้างเปลืองอยู่พอสมควรเหมือนกันจะว่าไปแล้วนะ โอเค ต่อไปผมจะมาทดสอบระยะของตัวโดรนนะครับผมทุกคนเขาเคลมไว้ว่าขึ้นได้ 30 เมตรใช่ป่ะ แล้วไปไกลจากตัวเราได้100 เมตรนะ นี่ผมจะลองบินขึ้นดูนะ โอเค ตอนนี้สุดละ เนี่ย นี่คือสุดแล้วนะ ประมาณเกือบเกือบยอดต้นไม้อะให้มันเนาะยังไม่ถึงยอดต้นไม้เลยอะเออ เกือบเกือบนะ ต่อไปผมจะบินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆนะทุกคน จากที่เราอยู่เมื่อกี้นะ มา ผมว่ามันก็ไกลไปนะ โอ้ยพอมันจะหมดระยะมันจะพ้นระยะมันจะเตือนเราเห็นปะ ถ้าเราขับจนมันเลยระยะ มันก็ เหมือนแบบโดรนมันจะกลับเข้าตัวเราไปเลยอะเนี่ยอย่างเงี้ย เออ คือเราไม่ต้องเสียเวลาบินกลับมา <laughs> หรือกดออกอะไรนะ แค่บินออกนอกระยะมันก็จะปุ๊บเข้าตัวเราไปเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้นะทุกคน ผมว่าระยะก็ค่อนข้างแบบก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ เอ้า เวรกรรมโดนหลามตัวเองตาย ก็นั่นแหละครับทุกคน ระยะมันก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ คงไม่มีอะไรละ ผมก็รีวิวประมาณนี้แหละ คร่าวๆนะว่าโดรนมันทำอะไรได้บ้าง เป็นการประกอบการตัดสินใจของทุกคนแล้วกันว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ผมไม่ได้เป็น ผมแค่มารีวิวให้ดูแล้วกัน โอเค ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนละกัน คงมารีวิวสั้นๆแหละ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไร แค่อยากเอาโดรนที่ผมซื้อมามารีวิวให้ดูไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเค งั้นคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ